สรุป 1 สัปดาห์ปะทะใหญ่ทหารเคียฟเสียชีวิต 13,160 นาย เยอรมันเสียหน้ารถถังเทพพัง ขณะที่เจ้าหน้าที่ทูตสหรัฐเมาเละโดนปล้นอนาถจากกรณีการสู้รบในยูเครนของกองทัพรัสเซียกับกองกำลังผสมที่มีชาตินาโต้เข้าไปเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะตลอด 1 สัปดาห์ที่ผ่านมา มีการบุกโจมตี บุกตอบโต้กันครั้งใหญ่ ทั้งนี้มีรายงานถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้นล่าสุดในวันนี้ 10 มิถุนายน 2566 โดย Blockdit World Update ได้มีการโพสต์ข้อความเผยแพร่ไว้อย่างน่าติดตามว่า สิ่งที่ชาติตะวันตกหวาดกลัวมากที่สุดอย่างหนึ่งคือความอับอายจากความพ่ายแพ้แบบประมาณว่าหายนะไม่ว่าเอาหน้าไว้ก่อนทำให้พวกเขาทุ่มหมดหน้าตักติดลมสงครามยูเครนยิ่งสหรัฐและนาโตอับอายดูเหมือนว่ารัสเซียจะยิ่งสนุกและตอกย้ำประจานให้อายหนักขึ้นล่าสุดออกสรุปรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานสวนกลับฝ่ายนาโตเมื่อครบ1สัปดาห์ดังนี้ฝ่ายกองกำลังผสมสต็อกยุบสิ้นสภาพใช้งานรวม 13,160 นายคิดเป็น 41.1% ของสต็อกทหารตั้งต้นล็อตนี้ 8 กองพลน้อย 32,000 นายแยกเป็นสูญเสียกลับบ้านเก่าแต่พบร่างกว่า 7,000 นายสูญหายระเหยแบบหาชิ้นส่วนเจอตามยอดไม้ราว 2,400 นายบาดเจ็บสาหัสขัดวินไม่เหลืออะไรครบราว 3,760 นายคงเหลือสต็อกทหารหน่วยรบเทพที่ฝึกมาอย่างดีในล็อตนี้อีกราว 18,840 รายเพื่อส่งไปบุกหาเรื่องท้าตีที่แนวหน้ากับรัสเซียโดยส่งไปเหยียบทุ่นระเบิดและให้รัสเซียโยนลูกยาวใส่แค่อีกสัปดาห์กว่าก็หมดสต็อกอีกอาวุธที่พังคือรถถังยุคสหภาพโซเวียตรวมกว่า 54 คันชาตินาโตตะวันตกและรถถังลับเพิด 2A เยอรมนีรวม 9 คันระบบป้องกันภัยทางอากาศ Iris-T SLM เยอรมนีรวม 2 ระบบ ระบบป้องกันภัยทางอากาศบุกรวม 4 ระบบชาตินาโตตะวันออกระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-300 รวม 9 ระบบชาตินาโตตะวันออกยานเกราะต่อสู้ทหารราบกว่า 43 คันและชาติตะวันตกรุ่นหลากหลายเช่น BMP Bradley อังกฤษ Mac Pro สหรัฐส่วนทหารชาวตะวันตกกว่า 340 นายที่รอดจากสนามรบแต่บาดเจ็บสาหัสถูกหามร่อแร่ลำเลียงร่างไปยังสนามบินคีซิเนามอนโดวา บูคาเรสต์ฮังการียาสโรมาเนีย วอร์ซอและคาคลูฟโปแลนด์เพื่อรักษาอาการวิกฤตส่วนในเขตโดเนสนั้นแม้จะสลับนักรบวักเนอร์กรุ๊ปไปพักแล้วสถานการณ์ในเขตเมืองอาเตมอฟหรือว่าบักมูดยังสงบตามปกติไม่มีการสู้รบใดๆตามข่าวตะวันตกและสื่อไทย มีนานๆครั้งกองกำลังผสมทดลองยกพลมาอย่างเชิงนอกชานเมืองไม่ไกลมากแต่ก็ถูกรัสเซียสวนกลับด้วยปืนใหญ่นำวิถีทิ้งระเบิดใส่ปล่อยโดรนไปพุ่งชนหรือใช้เฮลิคอปเตอร์บินโฉบไปยิงถล่มจนเละในเขตโดเนสนี้มีฐานรัสเซียจากวอสต็อกสตาลินกราดที่ประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่2จารึกว่าบรรพบุรุษของพวกเขาเคยพลิกสถานการณ์ปิดล้อมทำลายทหารเยอรมันสูญเสียมากถึง1ล้านนายหนังสือพิมพ์เบลลงข่าวครึกโครมว่าผิดหวังอย่างมากที่รถถังเลเพิร์ดชั้นยอดมหาเทพของเยอรมนีถูกรัสเซียทำลายไปแล้ว สื่อ Politico สหรัฐรายงานว่ารัฐบาลสหรัฐกำลังเฝ้าดูการบุกของกองกำลังผสมในยูเครนด้วยความสลดใจเนื่องจากเห็นผลของความย่อยยับของฝ่ายตนโดยมีชื่อเสียงของประธานาธิบดีโจไบเดนเป็นเดิมพันแต่ที่สหรัฐถูกลูบคมร้ายแรงคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติยูเครนรายงานว่าเจ้าหน้าที่ทูตของสถานทูตสหรัฐประจำกรุงเคียฟเมาสุราแล้วมาแจ้งความว่าถูกโจรปล้นทรัพย์ในเชฟเชนโกพาร์คทรัพย์สินถูกปล้นไปคือโทรศัพท์ iPhone 12 และกระเป๋าเงินที่มีบัตรกดเงินธนาคารโจรสามารถไปถอนเงิน 400 ดอลลาร์เอาไปเลย